ก่อนจะเดินทางไปไสพวกเฮาก็ต้องศึกษาเรื่องข้อห้ามแล้วก็กฎของประเทศนั้นๆนะคะ พวกเฮากำลังจะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นค่ะทุกคน นี่เป็นการเดินทางไปญี่ปุ่นครั้งแรกของครอบครัวพวกเฮานะคะ เนื่องด้วยว่านี่ล่ะค่ะ เป็นของขวัญครบรอบงานวันเกิดมาดามเพริ์ท 40 ปีนะคะ พวกเฮาก็เลยจะพากันเดินทางไปฉลองอยู่นั่นนะคะ สามีจัดให้นะคะ ครบรอบ 40 ปีของมาดามเพริ์ทนะคะ ลูกสาวก็อยากไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ มาดามเพริ์ทก็อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเจ้าของก็บ่เคยไปญี่ปุ่นมาก่อนนะคะ แล้วก็มากินอาหารญี่ปุ่นพร้อมนะคะ รวบรวมมานะคะ ได้มาเจ็ดหัวข้อหลักๆเลยนะคะทุกคน ข้อแรกเลยนะคะ คนญี่ปุ่นเขาบ่รับทิปนะคะ ห้ามให้ทิปคนญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าเป็นการเสียมารยาท เพราะว่าคนญี่ปุ่นบริการดี แล้วก็เต็มใจบริการอยู่แล้วนะคะทุกคน แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะ ห้ามเสียงดังในการใช้โทรศัพท์บนรถไฟนะคะ เพราะว่าเขาทำงานหนักนะคะ เวลาขึ้นรถนะคะ เขาก็จะการพักผ่อนนะคะ ต้องการความสงบนะคะ ถ้าพวกเฮาอยากจะใช้โทรศัพท์ พวกเฮาก็ต้องเสียงเบาๆนะคะทุกคน ข้อที่ 3 นะคะ เวลาไปอาหารนะคะ เฮาต้องวางนะคะ ใส่กล่องนะคะทุกคน หรือ
ตะกร้า
เนาะค่ะ เพราะว่าคนญี่ปุ่นนี่เขาจะบ่รับนะคะ แล้วก็ยื่นเงินจากพวกเฮานะคะ แล้วก็ข้อที่ 4 นะคะ ห้ามใช้ตะเกียบเสียบลงข้าว หรือว่าพวกซูชิ เพราะคนญี่ปุ่นเขาถือนะคะ เขาเฮ็ดแบบนี้ในงานศพนะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 นะคะ ห้ามถ่ายรูปคนญี่ปุ่นก่อนบ่ได้รับอนุญาตค่ะ ถ้าเฮาจะถ่ายรูปกับคนญี่ปุ่น หรือว่าเฮาจะถ่ายอีหยังที่ติดเขามานะคะ ทุกคน เฮาต้องขออนุญาตเขาก่อนนะคะ ข้อที่ 6 นะคะ ในโตเกียวนะคะ เวลาเฮาจะขึ้นบันไดเลื่อน เฮาต้องชิดซ้ายนะคะทุกคน เพราะว่าทุกคนเร่งรีบ หรือว่าทุกคนที่จะรีบเร่งในการเดินทาง เขาก็จะได้แซงเฮาไปในทางขวานะคะ ข้อที่ 7 นะคะ ห้ามพกเงินสดเกิน 10,000 ดอลลาร์ หรือว่าราว
ประมาณ 250,000 บาทเลยค่ะทุกคน
กะราวๆนี้นะคะ ใดจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นนะคะ ก็ต้องศึกษาไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ของมาดามเพริ์ทคือกันนะคะ ที่ไปเปิดอ่านมาคือกันนะคะทุกคน
พวกเฮา
ใกล้จะเดินทางแล้ว พวกเฮาก็ต้องศึกษาวัฒนธรรมของประเทศนั้นนะคะ อย่างหนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าพวกเฮาจะแสดงเคารพ หรือว่าเฮาจะแสดงความขอโทษนะคะ เฮาก็ต้องโค้งหัวลง การโค้งหัวลงหลายๆนี่แสดงว่าเฮาเสียใจหลาย หรือว่าเฮาขอบคุณหลายๆนั่นเองค่ะทุกคน แต่ละบ้านเมืองแต่วัฒนธรรมก็บ่คือกันนะคะทุกคน ไปเมืองใดบ้านใดนะคะ เฮาก็ต้องให้เกียรติบ้านนั้นพร้อมนะคะ เจอน้องๆนักเรียนนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ เขามาเที่ยวเมืองบริสเบนพร้อมนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ ทักทายพูดคุยกันนะคะ เบิ่งงานโชว์เจ็ตนะคะ
การแสดงโชว์พลุนะคะ ปีนี้พวกเฮาพลาดแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าพวกเฮาบ่ได้จองโรงแรม หรือว่าจองติดริมน้ำเลยนะคะ จองบ่ทันนะคะทุกคน ปีนี้พวกเฮาก็เลยเห็นอยู่ค่ะ แต่ว่าพวกเฮาเห็นบ่ชัด ปีหน้าคว้าใหม่นะคะทุกคน ค่ะ น้องๆญี่ปุ่นนะคะ เขามาเล่นกับเอเดนนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันนะคะ มิตรภาพดีๆนะคะ ในโตบริสเบนค่ะทุก